มาเริ่มที่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะว่าเอ๊ะมันมันจู่ๆมันเกิดขึ้นยังไงนะฮะก็เรื่องทั้งหมดนี่เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งตามเวลาวอชิงตันหรือประมาณตีสองที่คารากัสของเวเนซุเอลานะฮะก็จู่ๆนี่ก็เกิดปฏิบัติการที่ทางทรัมป์เขาดำเนินการเนี่ยก็มีการระดมอากาศยานหนึ่งร้อยห้าสิบลำนะทะยานขึ้นจากฐานทัพยี่สิบแห่งทั่วซีกโลกตะวันตกทั้งบกทางบกและก็ทางเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลมีเครื่องบินทิ้งระเบิด บี หนึ่ง นะฮะแล้วก็มีเครื่องบินขับไล่ล่องหนไอ้ stealth เนี่ยนะฮะ เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า โดรนพิฆาตอีกจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งหมดนี้เข้าไปเพื่อเจตนาจะไปโจมตีให้ระบบป้องกันภัยของทางเวเนซุเอลาซึ่งว่ากันว่าทางจีนมา set up ให้เนี่ยนะฮะให้ถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิงแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีการสื่อสารกันได้มีการระเบิดกึกก้องไปทั่วกรุงคารากัสแล้วก็ไฟดับวูบไปนะฮะแล้วในขณะที่เกิดไฟดับมีการทิ้งบอมนี่นะฮะก็เดลต้าฟอร์สหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเขาก็บุกเข้าไปจู่โจมถึงที่พำนักของมาดูโรเลยนะฮะว่ากันว่าใช้เวลาไม่กี่นาทีฮะสามารถเจาะผ่านระบบรักษาความปลอดภัยของทรัมป์นะฮะแล้วก็ทรัมป์นี่ก็โม้เลยในงานแถลงข่าวบอกว่ามาดูโรเนี่ยพยายามจะหนีเข้าไปในห้องนิรภัยหรือ
ค่ะ
safe room ที่มีประตูเหล็กหนาเตอะนะแต่ว่าช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีเดียวทีมคอมมานโดพังประตูเข้าไปได้ก่อนจะเข้าไปล็อกมันได้สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
แล้ว ภาพที่เราเห็นต่อมาก็คือเอ่อทางมาดูโรและภรรยาก็ถูก ใส่ชุดวอร์มไนกี้นะฮะแล้วก็ถูกปิดตามัดมือหิ้วปีกขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฝ่าดงกระสุนออกไปแล้วก็ส่งไปยังเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก ยู เอส เอส ไอ ไอ ไอโวชิมาไอโวชิมานะฮะที่ลอยลำอยู่นอกชายฝั่งก็ใช้เวลาเบ็ดเสร็จสามชั่วโมงหลังจากไปที่เรือไอโวชิมาแล้วก็เข้าใจว่าก็มีการ ส่งตัวมาที่ฟลอริดาก่อนนะฮะแล้วก็จากฟลอริดาก็ขึ้นเครื่องมาที่นิวยอร์กภาพที่เราเห็นก็จะเป็นการขึ้นเครื่องมานะฮะแล้วก็มาทางบกอีกทีนึงแล้วก็ข้ามมาแล้วก็เนี่ยข้ามมาทางฝั่งนิวยอร์กนะฮะแล้วก็ตามกำหนดการนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นศาลวันนี้นะฮะที่จะพิจารณาโดยข้อหาของเขาเนี่ยเขาบอกว่าทางทรัมป์เนี่ยตั้งข้อหามาดูโรว่าเป็นเอ่อ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้ายด้วยยาเสพติดนะ narco-terrorism เนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐเนี่ยประสบปัญหาจากการที่มาดูโรดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเพราะว่าก็มีการเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดส่งยามาขายในในโคเคนแล้วก็พวก สารเฟนตามินอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในสหรัฐ แล้วก็ทำให้สหรัฐเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดขณะเดียวกันก็มีผู้อพยพจำนวนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาที่ฝั่งอเมริกา ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการบริหารประเทศของมาดูโรที่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ในเวเนซุเอลาแล้วก็ผู้คนก็โอ้เงินเฟ้อขึ้นไปเป็นหมื่นๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะนั้นสหรัฐต้องเข้าไปจัดการแล้วก็สหรัฐเนี่ยประกาศว่าเดี๋ยวจะเข้าไปบริหารเวเนซุเอลาด้วยคณะทำงานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ปลอดภัยและเหมาะสม แล้วเขาก็พูดง่ายคือตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นมาตอนนี้ก็คือให้รองประธานาธิบดีเดลซีโรดิเกสเดลซี่โรดิเกสเนี่ยนะฮะให้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแต่ก็แปลกนะทางทางเดลซี่โรดิเกสเนี่ยหลังจากที่เขาเขามาออกแถลงข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะเขายังเป็นแค่รองประธานาธิบดีแล้วเขาก็ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็สาระสำคัญเนี่ยบอกว่าเธอจะทำในสิ่งที่คิดว่าจำเป็นสำหรับการทำให้เวเนซุเอลายิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแกก็บอกว่าแกยังเป็นรองประธานาธิบดีอยู่และเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวมาดูโรให้เป็นอิสระนะแต่ทางฝั่งทรัมป์เนี่ยพูดเหมือนกับว่า
ครับ
ตอนนี้ก็คง เดลซี่เนี่ยคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้แล้วก็คงต้องให้ทาง มาริโอซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้ให้ เดลซี่โรดริเกสเนี่ยดำรงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็อยู่ในพูดจริงคือเหมือนบอกว่าให้อยู่ในโอวาทของของทางสหรัฐแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปจัดการเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ของธุรกิจน้ำมันจะเอาบริษัทน้ำมันของสหรัฐเข้าไปจัดการทำให้มีผลผลิตกลับขึ้นมาสู่ตลาดโลกใหม่
อืม
นะฮะก็แปลกว่าแทนที่แกจะใช้ผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งคือคือได้รางวัลโนเบลไพรซ์ด้วยนะ
นะ
ค่ะ
ฮะคุณมาเรียโกรินา
ฮะชื่อมาเรียคอรินามาคาโดนะฮะเป็นผู้นำฝ่ายค้านของเวเนซุเอลานะฮะแล้วก็เธอคนนี้แหละนะฮะที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะฮะปาดหน้าโดนัลด์ทรัมป์ไปนะฮะ
อ่าฮะ ฮะ ฮะแล้วแกไม่ใช้นะ
ไม่ใช่ฮะเมื่อ
แกแกคงงอนอ่ะ
ระหว่างการแถลงข่าวนะฮะของทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับนักข่าวพยายามจะถามกรณีนี้นะฮะทรัมป์ตอบสั้นๆนะครับบอกว่าเธอไม่ได้รับการสนับสนุนหรือความเคารพนะฮะก็เลยไม่แน่ใจว่านะฮะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทรัมป์หรือไม่ได้รับการเคารพจากใครกันแน่
อ่า ฮะ
นะครับอ่ะนี่นี่นะฮะเรื่องหุ่นเชิดนะฮะรัฐบาลเวเนซุเอลานะครับ
ฮะ ฮะ อันนี้ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนมองว่าเอ๊ะทำไมทำไมเอ่อทางทรัมป์ถึงถึงพุ่งเป้ามาที่เวเนซุเอลาแล้วก็
ครับ
เอ่อดำเนินการถึงขนาดที่โค่นล้มมาดูโรขนาดนี้เนี่ยคือก็มีคนมองนะฮะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยถือว่าเป็น คล้ายๆถ้าเทียบกับเรากับไทยกับกัมพูชาก็ละไม้หรือถ้าเทียบกับจีนกับไต้หวันก็
ครับ
ค่ะ
คล้ายๆกันเพราะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็คือข้ามทะเลมาหน่อยเดียวมันก็ถึงละมันอยู่ซีกอเมริกาใต้ใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็เป็นภัย
นะฮะมันอยู่บนสุดของทวีปอเมริกาใต้ครับ
ใช่
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ระยะหลังเนี่ยด้วยความที่เป็นประเทศกึ่งเผด็จการแล้วก็คบหาสมาคมกับทั้งรัสเซียทั้งจีนทั้งอิหร่านแล้วก็ถึงขนาดสมัครเป็นสมาชิกองค์กรที่เรียกว่า บริกส์ ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้สหรัฐเนี่ยมองว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่สำคัญเหมือนกันนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่ทางทรัมป์บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดส่งเข้าไปมีผู้อพยพหลั่งไหลเข้าไปในอเมริกาแล้วทำให้อเมริกามีปัญหา แต่หัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานน้ำมันที่สำคัญของโลกเลยปัจจุบันนี้มีปริมาณน้ำมันสำรองที่สูงที่สุดในโลกฮะ
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
แต่ที่เขามีปริมาณน้ำมันสำรองสูงที่สุดในโลกไม่ใช่อะไรแล้วเขาขุดออกมาน้อย
ครับ
เพราะเดิมเนี่ยเขาผลิตได้ประมาณสักเคยพีคขึ้นไปถึงสี่ล้านกว่าบาร์เรลแล้วก็หลังจากนั้นด้วยความที่ใช้นโยบายเผด็จการแล้วก็ใช้นโยบายประชานิยมสืบเนื่องมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหกตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีคาร์ลอสเปเรสมาฮูโกชาเวสจนมาถึงนิโคลัสมาดูโรเนี่ยก็ใช้ประชานิยมมาตลอดแล้วก็ตรึงราคาน้ำมันไว้ให้ประชาชนใช้
ครับ ครับ
ค่ะ
ถูกๆนะฮะแล้วก็ส่งออกมาเนี่ยก็ด้วยความที่แกไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์เพราะว่าไปใช้ประชานิยมเยอะก็เลยทำให้บริษัทน้ำมันในสหรัฐก็โดนแบนนะฮะแล้วก็แกก็ต้องผลิตเองและเวเนซุเอลานี่ก็ผลิตน้ำมันออกมาขายในตลาดโลกน้อยเพราะนั้นก็เลยทำให้ปริมาณสำรองมันยังเหลือเยอะเพราะนั้นก็คาดว่าสหรัฐเนี่ยก็คงจะเล็งเป้านี้เพื่อที่จะเข้าไปยึดไอ้แหล่งสำรองน้ำมันอันนี้แล้วด้วยความที่ที่ผ่านมาสหรัฐพยายามจะคว่ำบาตรอิหร่านคว่ำบาตรรัสเซียเรื่องของปริมาณการส่งออกน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาจัดการกับเวเนซุเอลาโดยหลังเมื่อเร็วๆนี้เราก็จะเห็นข่าวไปยึดเรือน้ำมันอะไรต่างๆนานาซึ่ง
ใช่ครับ
มันก็อึมๆคลึมๆมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ในที่สุดก็มีปฏิบัติการถึงขั้นจับมาดูโรซึ่งผลกระเทือนที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของเวเนซุเอลาแล้วก็ซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลาเพื่อที่จะแลกกับการใช้หนี้ว่าง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็พอขณะที่เกิดเหตุนี้มีเรือน้ำมันสองลำของจีนที่กำลังเดินเรือไปเพื่อไปบรรทุกน้ำมันที่เวเนซุเอลาคนกำลังจับตามองกันทั้งโลกว่า สหรัฐจะยึดเรือน้ำมันสองลำนี้ไหมเพราะว่ามันชักธงจีน
ค่ะ
ครับ
ถ้ามีปฏิบัติการจับเรือน้ำมันยึดเรือน้ำมันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน ทะเลแคริบเบียนนะฮะอาจจะมีการสงครามอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
นะครับอาจจะเกิดการปฏิบัติการตอบโต้จากทางจีนก็ได้
ครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องติดตามแล้วก็ถ้าดูปฏิกิริยาจากประเทศที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับสหรัฐเนี่ยทุกคนออกมากล้าหมดเลยตั้งแต่
นะครับ
ค่ะ
รัสเซียอิหร่านจีนนะฮะที่ออกมาประณามและโดยเฉพาะประเทศในแถบแคริบเบียนอเมริกาใต้เนี่ยโคลอมเบียนี่ก็ถูกมองทรัมป์เนี่ยพูดถึงขนาดว่านักข่าวไปถามบอกว่าหลังจากเวเนซุเอลาแล้วจะมีประเทศอื่นหรือไม่
อืม ค่ะ อืม
อืม
ทรัมป์ก็ไปเปรยๆว่าโคลอมเบียก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
ค่ะโคลัมเบีย บราซิลคิวบา
อ่า
ทรัมป์ถึงขั้นขู่แบบนี้นะคะ บอกว่าอย่ามายุ่ง ทีนี้แตะเรื่องจีนนิดหนึ่งค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐปล่อยตัวนายมาดูโรในทันที จึงขอยืนยันให้รัฐบาลสหรัฐคลี่คลายสถานการณ์เวเนซุเอลา ผ่านการเจรจาต่อรองและการจับตัวนายมาดูโรครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎบัตรสหประชาชาติ เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศในภูมิภาคอเมริกากลางนะคะ และอเมริกาใต้ อย่างเช่นคิวบา โคลอมเบีย บราซิล ที่ออกแถลงแสดงความกังวลต่อพฤติกรรม การใช้กำลังทหารของสหรัฐ แต่ต่อมาค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวเชิงข่มขู่นะคะ บอกว่าคิวบากำลังจะเป็นประเทศล้มเหลว คล้ายกับเวเนซุเอลา สำหรับโคลอมเบียนั้นมองว่าเป็นประเทศผลิตยาเสพติดโคเคน ให้ผู้นำระวังให้ดี ขณะที่เม็กซิโกมองว่าถูกควบคุมด้วยแก๊งอาชญากรรม และผู้นำก็ดูกลัวแก๊งเหล่านี้ เราอาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง นี่คือโดนัลด์ทรัมป์ออกมาขู่แบบนี้เลยนะคะ
อืม แกก็เล่นบทตำรวจโลกเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะตำรวจหรือผู้ร้ายนะฮะหลายคนก็นะฮะรู้สึกว่ามัน
นะฮะ แล้วที่ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือก็มีคนเขามองว่าก่อนหน้าที่จะมีมีปฏิบัติการกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ข้ามเส้นกันนิดเดียวนะฮะ ครับ
ค่ะ
ปกติมาดูโรจะไม่ค่อยปรากฏตัว
ครับ
แต่บังเอิญบังเอิญมีทูตพิเศษของจีนนะฮะซื่อเซี่ยวฉีเนี่ยนะ เขาเดินทางไปที่เวเนซุเอลา
ค่ะ
อ่ะก็
ก็ในว่าก็ไปพบปะพูดคุยกันเรื่อง
ค่ะ
ครับ
การเจรจาการค้าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วขณะที่พอหลังจากเลิกการเจรจาก็มีปฏิบัติการนี้เกิดขึ้น
ทันทีเลยนะฮะ
นี่คนก็งงๆว่าเอ๊ะมันยังไงเขาบอกว่าจีนเองก็เสียหน้ามากเพราะการที่มาดูโรออกมาพบกับทางทูตพิเศษเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้สหรัฐเนี่ยเห็นร่องรอย
ครับ
เพราะว่าสามารถสืบได้ว่าออกมาเจอกันที่ไหนยังไงแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติการจู่โจมครั้งนี้
ค่ะ
แล้วจีนเนี่ยก็จะอยู่ใน สถานะที่แบบค่อนข้างจะเสียหน้าเสียตาพอสมควร
อืม
เขาว่ากันว่าทูตจีนชุดเนี้ยที่เข้าไปเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ยังอยู่ที่เวเนซุเอลาเลย
อ่านะฮะยังนะฮะอยู่ระหว่างการปฏิบัติการของทางสหรัฐนะฮะยังไม่ได้ออกจากทางเวเนซุเอลาเลย
อืม
ครับ
นะครับ
ส่วนเรื่องผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจคนก็มองกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันอย่างนี้มันจะอาจจะเกิดสงครามใหญ่อะไรกันหรือเปล่าแล้วก็การที่สหรัฐเข้าไปยึดครองพลังงานสำรองของทางเวเนซุเอลาเนี่ยตลาดน้ำมันจะเป็นยังไงปรากฏว่า
ค่ะ
ตลาดน้ำมันเนี่ยมองไปในทางลงนะฮะเพราะมองว่าอ้าวถ้าถ้าสหรัฐเนี่ยสามารถเข้าไปยึดครองเวเนซุเอลาได้ก็สามารถครอบครองปริมาณน้ำมันเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะไปฟื้นฟูการเอ่อเรียกอะไรสามารถทำให้เวเนซุเอลากลับมาผลิตน้ำมันได้เหมือนเหมือนแต่ก่อนก็อาจจะทำให้ระดับราคาน้ำมันลดลง
ครับ อืม
ตลาดในเม็กซ์เช้าวันนี้นี่ราคาน้ำมันลงไปสามสิบห้าเซนต์นะฮะอยู่ที่
ค่ะ
ห้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด เหรียญ แล้วก็เบรนท์ทะเลเหนือนี่ลงไปยี่สิบเก้าเซนต์อยู่ที่ หกสิบจุดสี่หก เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะส่วนราคาทองก็แน่นอนพอมันเกิดภาวะอึมๆครึมๆเกี่ยวกับสงครามมันก็เกิดลักษณะที่คนก็หันมาสินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ
ทำให้ราคาทองขึ้นมาประมาณสี่สิบเหรียญตอนนี้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญต่อทรอยเออเอ่อต่อทรอยออนซ์นะบ้านเราก็ราคาเดี๋ยวต้องดูตอนเปิดตลาดเช้าวันนี้อีกทีนึงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเอ่อมีผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะเอ่อรองศาสตราจารย์ดรอัดนี่แกก็พูดคล้ายๆพี่โก้นะฮะมันมีสามเรื่องนะฮะที่มีผลกระทบและต้องติดตามกันราคาน้ำมันนั้นเรื่องหนึ่งราคาทองคำนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือ geopolitics นะหรือที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ของโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอิหร่านรัสเซียบราซิลนะครับหรือแม้กระทั่งโคลัมเบียเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยการกระทำดังกล่าวนะฮะแล้วก็มีการตั้งคำถามนะครับบอกว่าแล้วพื้นที่อื่นนะครับซึ่งก็แน่นอนฮะหลายๆประเทศร้อนๆหนาวๆกันหนึ่งในนั้นคือเกาะกรีนแลนด์นะ
ค่ะ ค่ะ
จำกันได้นะครับทรัมป์ประกาศชัดเจนนะฮะว่าอยากจะเอาเกาะกรีนแลนด์มาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะสร้าง
ค่ะ
เข้าใจว่ามีการเคลื่อนไหวด้วย
นะฮะผลกระทบ มีการเคลื่อนไหวในส่วนตรงนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ประเดิมปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบชนิดที่เรียกว่านะฮะโลกสะเทือนนะฮะต้องใช้
ค่ะ
ฮะ
คำนี้เลยทีเดียว
มันก็ทำให้บรรยากาศ
อืม
geopolitics มันตึงเครียดขึ้นมาทันที
ค่ะ